การออกอากาศโดยส่งสัญญาณผ่านระบบดิจิทัล จะช่วยให้ประชาชนได้รับสัญญาณภาพที่ละเอียด และเสียงที่คมชัด มากกว่าการส่งผ่านคลื่นวิทยุในระบบอนาล็อกเดิม และมีความเสถียรมากกว่าการส่งผ่านจานดาวเทียม ที่ต้องพึ่งพาสภาพอากาศ แต่โทรทัศน์ที่เป็นเครื่องรับสัญญาณต้องสามารถรองรับระบบดิจิทัลได้ ทีมข่าวสอบถามประชาชนที่มาเลือกซื้อโทรทัศน์บริเวณแยกเกษตรพบว่า ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบว่าจะมีการทดลองออกอากาศในระบบทีวีดิจิทัล ดังนั้นผู้ที่มาเลือกซื้อโทรทัศน์ส่วนใหญ่ จึงตัดสินใจเลือกซื้อจากการใช้งาน และลูกเล่นของโทรทัศน์มากกว่า
ก็เลือกจากการใช้งานซะส่วนใหญ่ซื้อไปเพราะเน้นดูหนังจากดีวีดีอยู่แล้วก็จะไม่ได้คำนึงถึงพวกฟรีทีวีเท่าไหร่
โทรทัศน์ที่รองรับระบบดิจิตอลหน้าจอจะมีความละเอียดอย่างน้อย 1 ล้านพิกเซล หรือที่เรียกกันติดปากว่าระบบ HDTV ซึ่งราคาก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อและลูกเล่นของโทรทัศน์ อย่างโทรทัศน์ขนาด 24 นิ้วจอแบบ Full HD ราคาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณเครื่องละ 5,000 บาท และมีแนวโน้มถูกลงในอนาคต โทรทัศน์ที่จะสามารถรองรับการออกอากาศแบบทีวีดิจิตอลได้นะคะ ต้องสังเกตจากตรงนี้ค่ะ ก็คือจะมีช่องที่ให้เสียบนะคะ ที่เขียนว่า HDMI ตัวนี้นะคะ เพื่อให้สามารถรับภาพที่ความละเอียดสูงได้ในทันทีเลยค่ะ ขณะที่ทดลองออกอากาศแบบ 2 ระบบควบคู่กัน ผู้ที่มีโทรทัศน์รุ่นเก่ายังสามารถรับสัญญาณได้ตามปกติ จนถึงปี 2558 ทันทีที่ออกอากาศเป็นระบบดิจิทัลอย่างเดียว ก็จำเป็นต้องติดตั้งกล่องรับสัญญาณ เพื่อแปลงสัญญาณออกอากาศจากระบบดิจิทัลให้เป็นอนาล็อก
ระบบหนึ่งก็คือเป็นดิจิตอลก็คือใช้เป็น HDMI High Def ก็สามารถใช้กับจอความละเอียดสูงได้ แล้วว่าอีกระบบหนึ่งก็คือเป็นระบบ อนาล็อกก็คือใช้กับจอธรรมดาได้ครับจอธรรมดาสามารถใช้จอธรรมดาจอ CRT เราเรียกภาพต่ำๆได้ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดคือความชัดเจนของมาตรการช่วยเหลือสำหรับการเปลี่ยนอุปกรณ์ เพื่อรองรับสู่การเป็นทีวีดิจิตอลในอนาคต วสันต์แสงจันทร์ถ่ายภาพ ทิสุดาชาดี ข่าว5หน้า1 รายงาน